Say hi ฮะทุกคนเราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Flashlight Tag นะ เออ ดูจากรูปหน้าเกมแล้วผมคุ้นๆ map หนึ่งมากเลย มันชื่อว่า E-Wade เว้ยใช่ไหม คือหน้าเกมมันคล้ายๆอย่างนี้เลยฮะ และเกมนั้นคือแบบว่าเป็นเกมที่ โอ้โห อย่างมันเลยนะ เออ ผมก็เลยลองดูซิว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะ มันจะ feeling คล้ายๆกันหรือเปล่านะ เดี๋ยวรอดูกันเลยดีกว่า อ่าโอเค โอ้โห มีเลือก map ฮะซูเปอร์มาร์เก็ต high school เดี๋ยวนะซูเปอร์มาร์เก็ตสองอัน โอ้โห ถ้าทางคนจะอยากไปซูเปอร์มาร์เก็ตกันเยอะนะ อะไรเนี่ย เราเป็นอะไรครับ เราเป็นอะไรจ๊ะปึ๊บ เป็นคนแอบกันดีเอ้ย
มึงบ้าหรือเปล่า
<laughs> เดี๋ยวนะ ผมเล่นไม่เป็น กูบอกก่อน กูเล่นไม่เป็นเพื่อน โอ้โห ดูโอ คือเราคู่กับนายใช่ไหม ไอตัวเขียว โอ้โหหวัดดีเพื่อน <laughs> ชิบหาย กูเพิ่งเล่นตาแรก โอเค มามามา เป็นไง เป็นกันเหรอวะ เฮ้ย ฉายไฟ อ๋อ อันนี้เพื่อนเรา โอเค มันมี มันมีปุ่มอะไรไหมวะ มีแค่วิ่งอย่างเดียวอ่ะ มีโดดไหมมีโดด โอเค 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 ไหนวะ โอ้แม่งมืดอยู่นะ อ่า แยก แยกกับเพื่อนไปดีกว่าเอ้ย เห็น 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 มีคนวิ่ง อือหือไอหมอนี่ ไอหมอนี่ ยังไง ยังไง อือรถ รถ รถ นอน นอน นอนไปหนึ่งอ๋อ โอเค มันน่าจะต้องมีคนชุบ get แล้ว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  เดี๋ยวมันจะต้องมีคน มันจะต้องมีไอพวกรักเพื่อน ไอตัวไหนรักเพื่อนนะ ไอตัวไหนรักเพื่อน แต่ผม ผมอาจจะไม่เฝ้านะ ผมบอกไว้ก่อน เฝ้ามันป๊อตเกินไป ต้องล่อ เฮ้ย มีใครขำวะ ใครขำวะ เฮ้ย นั่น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 เดี๋ยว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 มันอยู่นั่น มันอยู่นั่น มันอยู่นั่น เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 มึงไปไหน มึงไปไหน มีคนเฮลมีเฮลมี นั่นนั่นนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นไฟ เห็นไฟ อ๋อ ไอ้นี่มัน <laughs> มันไอตัวเขียวเพื่อนเรา นี่นี่นี่ no camping ได้ กูไม่แคมป์ กูไม่แคมป์อยู่แล้ว อืมนั่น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 มีคนช่วยกันนะ มีคนช่วยกัน มีคนช่วยกันสวัสดีจ้า เอาเลย ไอ้เขียว ไอ้เขียวจัดการ อืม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 มึงช่วยเพื่อนดีนัก มึงช่วยเพื่อนดีนัก มึงช่วยเพื่อนดีนักเหรอ มาดิ <laughs> มาดิ <laughs> กูละชอบจริงๆไอ้พวกรักเพื่อนเนี่ย เราเดินเดินลายนอกเลย เฮ้ย ใครขำวะ เดี๋ยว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 มีคนขำ มีคนขำ กูไม่ได้จะมาแคมป์นะ แต่แม่งมีคนขำแถวนี้ ตอนนี้นอนกันอยู่สามคนฮะ ยังไม่มีใครไปชุบ ไหนวะ ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยแสงอะไรอะแสงอะไรอะ อ๋อ ยัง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  มันคือพี่เขียวพี่ โอ้โห ชนะ <laughs> Easy ว่ะ โอเคเลือกด่านกันอีกแล้ว ซูเปอร์มาร์เก็ตกันอีกแล้วฮะไอ้พวกนี้เฮ้ยเฮ้ยเปลี่ยนบ้างไม่ได้เหรอมึงไม่คิดจะเปลี่ยนกันเลยเหรอ มาครั้งนี้มากูขอแอบบ้าง เนี่ยไอ้เมื่อกี้เนี่ยไอ้ tracker change ไอ้โอกาสการเป็นคนหานี่แม่งคือแบบศูนย์เปอร์เซ็นต์นะเว้ยแต่กูได้ได้ยังไงวะ <laughs> เอาละฮะโอ้โหแล้วหัวกูโตด้วยสิ อืมผมว่า map นี้นี่มันควรจะเอาตัวเล็กๆมาเล่นนะใช่ไหม โอ้ยไฟฉายอยู่ข้างหน้า ไฟฉายอยู่ข้างหน้าฮะ อ้าว Holy shit ใจเย็น โอ้โหย โอ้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 ไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งนอนกันไวมาก เออเอออ้อมไป อ้อมไป ชิบหายแล้วชิบหายทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ย หิวหิวหิวหน่อยหิวหน่อย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโหมันเดินผ่านหน้า <laughs> มึงไม่เห็นกูได้ยังไงถามจริงผมจะไปช่วยสองคนนี้สองคนนี้สองคนนี้พี่เขียวพี่เขียวหวัดดีเรามาแล้วเอ้าพี่เขียวแม่งออกจากเกมเฉยเอ้า มีคนมาครับมีคนมากูปีนกูปีนชั้นหลอกกูปีนชั้นหลอก <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ โอเคโอเคฮิวดิฮิวดิ เฮ้ยทำไมมันไม่ฮิวอ่ะ โอ้โหแม่งไม่ฮิวเฉย อ้าว โอ้ เวนเอ้ย มีฮิวตัวเองด้วยเหรอ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเสียตังค์เออดีไงเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วโอ้โหซิมสันซิมสันหัวโต โอ้ยข้างหน้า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 โอ้โหตอนนี้คือโอ้โอ้โอ้ เดี๋ยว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 โอ้ยหลังเข้าหลังเข้า เฮ้ยโดดขึ้นไป เออไอซิมสันมาแล้ว โอ้โหแม่งหลังเข้า <laughs> ไม่ไหวฮะไม่ไหวเอ้า โอ้โห กูบอกเลยหนัก โดดมากนะหัวกระแทกเลย คือเรามีหัวใจสามอันใช่ไหมก็คือยังไงวะคือมันสามารถชุบได้สามรอบเหรอ แต่ถ้าไม่มีใครชุบก็คือตายเลยหรือเปล่า จบหรือเปล่าฮะจังหวะนี้โอ้โหตัวผมไม่รอดแล้ว เรียบร้อย เฮ้ยใครมันอะไรอ่ะ <laughs> มันมีกินด้วยเหรอ กินศพฮะคนนี้ โอ้โหตายแล้ว โอ้โหมีคนมาว่ะ โอ้โหตัวดำๆตัวดำๆแม่งอย่างเนียนเลยอะ ไอตัวดำแม่งโคตรเนียนเลยฮะ โอ้โหผมว่าการที่จะเล่นเกมอย่างนี้นี่แม่งต้องมีตัวอย่างนี้จริงๆนะ
Meanwhile.
มีด่านอะไรบ้างทีนี้โอ้โหโรงพยาบาลมีแต่คนไปโรงพยาบาลกันรัวๆเลยเว้ยเฮ้ย อุ้ยเอาว่ะคนหาคนเดียวด้วยเนทโมลิสกี้ <laughs> Speedy คืออะไรวะ Everything is speed up วะอืมก็คือหมายถึงว่ามันจะวิ่งเร็วขึ้นแล้วก็อาจจะตายเร็วขึ้นด้วยถูกไหม เอาแล้ว โหโหโหเมื่อกี้แสงไฟมันผ่านหน้ากู โอ้ยแสงไฟแสงไฟ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อืมแสงไฟอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าแล้วโอ้ยวิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อนอ้อมไปอ้อมไปช่วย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 นี่หมอบด้วยฮะหมอบฮิวหมอบฮิวเขาเรียกว่าเป็นแท็กติกฮะแล้วผมอยากรู้ว่าไอ้คนหานี่มันเห็นแสงแสงรอบตัวแบบนี้ไหมครับหรือว่าเราเห็นแค่เฉพาะตัวเราคนเดียว หมอบฮิวหมอบฮิวแท็กติก นะ เฮ้ยไปดี <laughs> เฮ้ยห้อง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 เข้าได้เนี่ยห้องเข้าได้เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยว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 เพื่อน นี่นี่นี่ฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อนเฮ้ยห้องห้องบางห้องเข้าได้ครับโอเค แอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน ทางสะดวกทางสะดวกตอนนี้ รอรีมานาก่อนนะยังไม่มีใครล้ม เฮ้ยห้องนี้ก็เข้าได้โอ้มันมีหลายชั้น โอ้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมเพิ่งเห็นมันมีหลายชั้นเหรอ หรือยังไงอ่ะ มันเข้าได้ไหมเข้าได้ด้วยโอเค โอ้โหโอ้โหไฟฉายอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้โอ้โหอยู่ตรงนั้น แอบกูแอบอย่างนี้เลยกูแอบอย่างนี้เลยเดินผ่าน <laughs> มันไปไล่กันอยู่ฮะ โอเคโอเคโอเคช่วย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  เอออีกคนนึงอีกคนนึงเร็ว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  โอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วแม่งมีหลายชั้นด้วยเฮ้ยผมว่ามันยากนะเว้ย แม่งกูเห็นใจคนหาเลยนะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่นี่นี่แอบแอบหลังตู้เนียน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 อีกแล้ว <laughs> เดินไปอีกแล้วโอ้ โอ้ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ไอ้ ชิบหาย โอ้โอ้ย ใครก็ได้ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วยเพื่อนช่วยด้วยเฮ้ยระวังระวังโอเคไป let's go โอ้แสงแสงแสงเอ้ยแสงยังอยู่แสงยังอยู่แอบตรงนี้แหละเนียนสุดเนียนสุดมันมันแอบเข้าไปในประตูได้ไหมเอ้ย เฮ้ยถามจริงไม่แอบเข้าไปในประตูได้
Hey!
ฮิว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 มีเพื่อนมานอนตรงนี้ นอนตรงนี้เสร็จยังไงกูก็เข้าไปในประตูนี่สิ <laughs> จบฮะ โอ้โหเนียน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 นี่ยืนยืนยืนประมาณนี้ได้เลย
Meanwhile.
ได้เวลาฮีโร่ฮะได้เวลาฮีโร่มาแล้ว โอ้ โหไฟฉายผ่านหน้าไฟฉายผ่านหน้า เพื่อนมารีบพิวรีบพิวแล้ว <laughs> ว
What the hell? Oh my God.
โอ้ยชิบหาย โอ้ แอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน ไปแล้ว โอ้ แอบก่อนเนีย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 นโอ้ย โอ้ย น้ำตาจะเล็ด ด่านหนึ่งมันก็ถือว่านานอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย
Hey.
โอเคขอบคุณมากเพื่อน โอเคเขาขึ้นมาชั้นห้ากันเฮ้ยแต่ชั้นห้ามันทางตันแล้วเว้ยเพื่อน <laughs> ดูหน้าคนนี้ดิ อะไรเนี่ย
Yeah.
เออพวกเราพวกเราชนะแน่นอนอ่ะเพื่อนนะดูจากหน้าของนายแล้วก็รู้แล้วว่ามั่นใจแค่ไหน นี่โยกไปฮะสามคน <laughs> จบแล้วหรือเปล่า โอเคชนะอู้
The next day.
คนแอบคนแอบแล้วกัน ยังยังแอบอยู่อ้าว <laughs> โอเคคนหา ชิบหายหาคนเดียวไหมเนี่ย เอาแล้วกูอยู่อโลนแล้วโอ้ย มาเลยมาเลย ไหนนั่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 นมีคนเพิ่งปิดประตูนั่นชั้นบนมีชั้นบนมีฮัลโหลจ้า โดนกูแน่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดไงวะโอ้โหกด F แม่ง นั่นนั่นนั่นขำขำ ขำใหญ่ขำใหญ่ใจเย็นไอ้หนูเออมาดิมาดิขำเหรอขำเหรอโอ้โหแม่งปิดประตูอัดหน้ากูด้วย นั่นนั่นนั่นเอาใหญ่เอาใหญ่เอาใหญ่ตัวนี้เอาใหญ่ เอาใหญ่มีใครอยู่บ้างจ้าเอ้ยนั่นไงเห็นแล้ว นั่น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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนโดนโดนไปดีโดนไปดี ขำใหญ่ขำใหญ่เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึง ขำใหญ่ในห้องเนี้ยขำใหญ่ขำใหญ่ฮะเออตลกตลกมากโอ้โหขำไม่หยุดเลยตลกเหลือเกินเออตลกเหลือเกินมึงมาตายกันอยู่ในห้องนี้เยอะๆนั่นแหละกูชอบ
Meanwhile.
เฮ้ยเฮ้ยใครอะโอ้โห มันนอนเนียนนอนเนียนเลยไอ้นั่นไอ้นั่นอีกตัวหนึ่งไอ้นั่นอีกตัวหนึ่งอื้อหือเดี๋ยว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 โอ้โหหลายตัวหลายตัวโอ้โหโผล่กันมาอือหือมารัวๆเลยมึงเอ้ยทีนี้ อืมเหมือนหนูหนูแตกลังหนูมันแตกลังนี่โอ้ชอบแอบกันรอบบ้านเหรอ เออใช้ได้อยู่นะ ขอเข้ามาแวะในบ้านหน่อยสิ น่าจะมีคนแอบเปิดประตูนี้ใช่ไหม นั่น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 เดี๋ยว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  ด่านแม่งใหญ่นะเนี่ยทำเป็นเล่น โอ้โห ผมนึกว่ามันจะเล็กกว่านี้ เดี๋ยวนะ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 
ไม่น่าเชื่อ
เฮ้ยนั่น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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหสไปเดอร์แมน <laughs> โอ้โหพี่อยากเป็นสไปเดอร์แมนเลยสินะไอ้พวกนี้เออมามามึงจะไปไหนเออมึงจะไปไหนมึงจะไปไหนอ่ะฮัลโหลครับดี <laughs> คิวคิวคิว
พี่อยากเป็นสไปเดอร์แมน